กุดหัวประจานพรานใบ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนใจบาปซึ่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาตลอดชั่วอายุคนนั้น ถึงแม้ตายไปแล้วก็ยังไม่วายถูกสุนัขตัวโปรดของตัวเองกุดหัวคาบมาประจานให้ลูกหลานได้รับความอับอาย เป็นที่น่าสมเพชเวทนายิ่งนัก เมื่อประมาณ30 ปีมาแล้วที่หมู่บ้านหนึ่งในท้องที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ บริเวณของหมู่บ้านตั้งอยู่ใกล้เชิงเขา 3-4 ลูกมีผู้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ประมาณ100 กว่าหลังคาเรือน ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นไปด้วยความเรียบง่ายไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายอะไรมากมายก็มีอยู่มีกินโดยไม่ต้องเดือดร้อน ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารซึ่งมีอยู่มากมายอยู่รอบๆหมู่บ้าน และบนภูเขาใกล้หมู่บ้านนั้นเรียกว่าเวลาจะรับประทานอาหารก็สามารถตั้งหม้อข้าวหม้อแกงที่เตาไฟเอาไว้ก่อน แล้วค่อยออกไปหาอาหารกันเลยทีเดียวส่วนความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้เล็กใหญ่นั้นก็มีอยู่มากมายในอดีตขนาดว่าถ้าจะเดินทางจากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ 7-8 กิโลเมตร ท่านจะสามารถเดินไปตามร่มไม้ไปตลอดโดยไม่ถูกแดดเลยก็ว่าได้ ถ้าจะพูดไปแล้วอีสานแถบนี้เคยเขียวมาก่อนในอดีตแต่ปัจจุบันอีสานแถบไหนก็เหมือนกันทั้งนั้น สมัยเมื่อผมยังเป็นเด็กบางคืนเงียบสงัดยังเคยได้ยินเสียงเสือร้องก้องลงมาจากบนหลังเขา เป็นที่น่าหวาดกลัวยิ่งนักเพราะหามยามร้ายจะมีเสือหรืองูเหลือมลงมาจับกินหมูกินไก่ใต้ถุนบ้านก็เคยมีมาแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีชายวัยกลางคนนายหนึ่งชาวบ้านเรียกชื่อของเขาว่าพรานใบ เขาเป็นทหารเก่าที่ผ่านการรบในสงครามเกาหลีมาแล้วอย่างโชคโชน ภายหลังได้ใช้ชีวิตมีครอบครัวมีลูกเมียอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ในว่าเขาเป็นคนถิ่นอื่นแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นคนจังหวัดอะไร ทราบแต่ว่าเขาผ่านชีวิตมารอบด้านโดยสังเกตจากการพูดคุยเรื่องราวต่างๆเป็นคนรอบรู้สารพัดและจากการกระทำของเขาว่าเป็นผู้มีความรู้จริงเช่นการขับรถยนต์ซ่อมเครื่องยนต์กลไกต่างๆและเล่นดนตรีได้หลายชนิดแม้แต่การทำคลอดเขาก็ยังทำได้ ฟังสำเนียงการพูดของเขาพูดภาษาอีสานปนภาคกลางแบบคนโคราชในปัจจุบัน ความเป็นคนรอบรู้ของเขาก็ดี ความเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์อันดีของเขาก็ดีนับว่าเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านในชนบทเป็นอันมาก แต่กรรมใดใครก่อและได้กระทำไว้นั้นมันเป็นคนละส่วนกันไม่อาจชดเชยหรือลบล้างกันได้ ดังพุทธพจน์ที่ว่าใครหว่านพืชชนิดใดย่อมได้ผลชนิดนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว พรานใบเขาดำรงชีวิตด้วยการออกล่าสัตว์เป็นปกติวิสัยด้วยความเป็นทหารเก่าจึงมีความรู้เรื่องปืนผาหน้าไม้เป็นอย่างดี เขาชอบการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจชอบตัดหัวกวางมาขายและประดับไว้ที่บ้าน ตอนนั้นผมสังเกตเห็นว่าเขามีปืนคู่ชีพอยู่3กระบอก มีอยู่กระบอกหนึ่งเป็นแบบเหลาคู่ซึ่งเห็นว่ามันแปลกกว่ากระบอกอื่น ผมเองรู้สึกชื่นชมในตัวเขามาก ยังเคยคิดว่าเมื่อโตแล้วจะเป็นทหารและจะเป็นนายพรานเหมือนอย่างเขา รู้สึกว่าเขาเป็นคนคุยสนุกคุยได้สารพัดเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามเรื่องการล่าสัตว์ เขาจะเล่าได้อย่างเห็นจริงเห็นจังฟังแล้วไม่เบื่อเวลาเขากลับมาจากการล่าสัตว์ครั้งใดจะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไปห้อมล้อมฟังเขาอย่างใจจดใจจ่อจนดึกดื่นค่ำคืน และผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นโดยจะไปอ้าปากหวอฟังเขาคุยอย่างไม่หุบทีเดียว ภรรยาของพรานใบชื่อป้าบุตรมีลูกสาว3คนล้วนสวยๆทั้งนั้นเขาล่าสัตว์เป็นอาชีพเพียงอย่างเดียวไม่ได้ทำนาทำไร่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ลำพังการล่าสัตว์เพียงอย่างเดียวก็ทำให้ชีวิตของเขาค่อนข้างดีกว่าชาวบ้านโดยทั่วไป เพราะเขาเป็นคนฉลาดในการทำมาหากินและมีสายตาที่กว้างไกลนั่นเอง ไม่เป็นคนแบบโง่และขยันเหมือนอย่างที่หลายคนเป็นอยู่ การออกป่าล่าสัตว์ของพรานใบนั้นเดือนหนึ่งเขาจะออกล่าสัตว์เพียง2 อาทิตย์ หลังจากนั้นก็กลับลงมาพักอยู่กับบ้านเฉยๆอีก2 อาทิตย์ พื้นที่ล่าสัตว์ของเขาก็คือภูเขา 3-4 ลูกดังกล่าวแล้วข้างต้น ซึ่งเมื่อ30 ปีก่อนนั้นมีสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่มากมายแม้แต่ช้างก็มีอยู่เป็นจำนวนมาก มีผู้เคยติดตามพรานใบออกไปล่าสัตว์ได้เล่าให้ฟังว่า วิธีการล่าสัตว์ของพรานใบนั้นเบื้องต้นเขาจะไปสร้างกระต๊อบที่พักไว้บนหลังเขาเสียก่อน หรือสมัยนี้อาจจะเรียกว่าแคมป์ก็ได้ ต่อมาเขาจะให้ภรรยาตระเตรียมเครื่องสัมภาระต่างๆที่จำเป็นให้เรียบร้อยมีข้าวสารพริกเกลือหอมกระเทียมเป็นต้น ให้สามารถพอใช้ในครึ่งเดือนถ้ามีคนติดตามไปด้วยก็จะเพิ่มตามจำนวนคน ส่วนหม้อข้าวหม้อแกงเขาจะนำไปเก็บที่แคมป์ไว้ก่อน สิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันเดินทางก็คือการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางและเจ้าป่า ในขณะที่ออกล่าสัตว์เขาจะเตือนภรรยาของเขาพร้อมทั้งลูกๆของเขามิพูดคำหยาบและด่าทอกันเป็นอันขาด และห้ามรับของจากคนแปลกหน้าเพราะจะมีผลให้เขาไม่ได้โชคลาภในการล่าสัตว์คราวนั้นและตรงกันข้ามนอกจากจะไม่ได้อะไรกลับมาแล้วเขาอาจจะเป็นไข้ป่ามาฝากทางบ้านด้วยก็ได้ จากประสบการณ์อันยาวนานในชีวิตการล่าสัตว์ของเขาที่ทำให้เขาต้องปฏิบัติเช่นนั้น เมื่อถึงแคมป์ที่พักเรียบร้อยแล้วตอนกลางวันเขาจะพักผ่อนตามอัธยาศัยจะออกล่าสัตว์เฉพาะกลางคืนเท่านั้น แต่เขาจะออกเสาะแสวงหาแหล่งน้ำที่มีดินโป่งหรือดินเค็มที่สัตว์ชอบกิน โดยจะสังเกตเห็นรอยเท้าสัตว์นานาชนิดอยู่รอบๆแหล่งน้ำนั้น จากนั้นเขาก็จะมองหาต้นไม้ที่เหมาะๆณที่ใกล้แหล่งน้ำนั้นเพื่อจะสร้างป้อมสำหรับยิงสัตว์ ป้อมหรือห้างนี้จะใหญ่พอประมาณเพื่อใช้เป็นที่หลับที่นอนได้ด้วย กลางคืนเขาจะมาซุ่มอยู่ที่ห้างหรือป้อมนั้นเพื่อยิงสัตว์บางคืนจะมีสัตว์มากินดินโป่งเป็นฝูงเขาก็จะเลือกยิงได้ตามสบาย บางคืนก็จะมีสัตว์เพียงตัวสองตัวเท่านั้นบางคืนอาจจะไม่มีเลย หลังจากยิงสัตว์ล้มแล้วเขาก็จะไม่ผลีผลามลงไปจัดการแต่เขาจะนอนอยู่ที่ป้อมนั้นจนสว่าง เขาบอกว่าถ้าลงไปในเวลาค่ำคืนอาจจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตจากสัตว์ร้ายที่เป็นพรายป่าก็ได้ พรานใบเล่าว่าในชีวิตการล่าสัตว์ของเขานั้นได้พบเห็นเหตุการณ์อันน่าประหลาดมหัศจรรย์อยู่หลายเรื่องเช่น มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่เขากำลังซุ่มยิงสัตว์อยู่นั้นพอตกกลางดึกก็มองเห็นคนจุดไต้เดินมาแต่ไกล พร้อมกับร้องไห้โหยหวนเหมือนกับได้รับบาดเจ็บพอเดินใกล้เข้ามาคนคนนั้นก็หายวับไป บางคืนก็จะมีนกขนาดใหญ่บินมาเกาะอยู่บนป้อมแล้วก็จะส่งเสียงร้องจนแสบแก้วหู และเขย่าป้อมราวกับว่ามันโกรธแค้นมาจากไหน เหตุการณ์เหล่านี้จะพบเห็นอยู่เสมอจนถือเป็นเรื่องปกติของคนล่าสัตว์อย่างเขา แต่สำหรับคนที่ไม่เคยพบจะกลัวจนตัวสั่นงันงกทีเดียว เมื่อท้องฟ้าเริ่มสว่างเขาก็จะลงมาจากห้างแล้วก็จัดการตัดหัวแล่เนื้อเถือหนัง แล้วก็จัดแจงหาบกลับไปยังที่พักตากแห้งเพื่อบรรจุนำกลับบ้านไปขายต่อไป ตลอด2 อาทิตย์ที่เขาออกล่าสัตว์นี้ถ้าเขาได้สัตว์สัก 3-4 ตัวก็นับว่าพอแล้วสำหรับเที่ยวนั้นเขาปฏิบัติเช่นนี้นับเป็นเวลานานทีเดียว พรานใบมีสุนัขตัวโปรดพันธุ์ไทยอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเขาได้มาจากชาวเขาเผ่าคา ชาวเขาเผ่านี้อาศัยอยู่ตามภูเขาแถบกาฬสินธุ์ตอนบนสกลนครและมุกดาหารส่วนมากจะมีอาชีพทางการล่าสัตว์และทำไร่ เจ้าหมาตัวนี้ตอนแรกชาวบ้านเรียกมันว่าไอ้หมอกเพราะมันมีขนดำปนขาวเป็นสีหมอก ตอนไอ้หมอกยังหนุ่มมันจะติดสอยห้อยตามเจ้านายมันออกล่าเนื้อเป็นประจำหน้าที่ของมันก็คือคอยเฝ้าแคมป์หรือนอนซุ่มอยู่ใต้ป้อมเมื่อสัตว์มามันก็จะเห่าให้เจ้านายได้ยินเพราะบางครั้งเจ้านายก็จะงีบหลับไปเช่นกัน พรานใบจะให้รางวัลเจ้าหมอกด้วยเนื้อสดๆซึ่งมันกินเนื้อจนชินมาตั้งแต่ตัวน้อยๆเมื่อโตจึงกินข้าวไม่เป็นเลย ตอนหลังเมื่อแก่ตัวลงพรานใบไม่ใช้งานแล้วชาวบ้านมักจะเรียกว่าเจ้าเฮียนเพราะมันมีขนเหี้ยนเตียนไปทั้งตัว ที่เป็นเช่นนั้นเพราะตอนหลังมันมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด เจ้าเฮียนมันใช้เวลาส่วนใหญ่นอนอยู่กับบ้านในตอนกลางวันส่วนกลางคืนเจ้าเฮียนจะไม่อยู่บ้านเลย ไม่มีใครสังเกตว่ามันไปไหนคนในบ้านก็ไม่ค่อยเอาใจใส่ในการหาอาหารให้มันกิน เพราะเจ้าเฮียนเป็นสัตว์ที่กินยาก เมื่อเจ้าเฮียนตกอยู่ในฐานะเช่นนั้นไม่ว่าคนหรือสัตว์จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองต้องอดตายเป็นอันขาด เจ้าเฮียนจึงหาทางออกของมันโดยวิธีออกหาเนื้อกินเองในเวลากลางคืน ขณะเดียวกันเกิดมีคนอยากรู้อยากเห็นว่าเจ้าเฮียนมันหายไปไหนทั้งคืนจึงสะกดรอยตามไปดู และแล้วก็เห็นพฤติกรรมของมันกล่าวคือพอประมาณ4 ทุ่มผู้คนเริ่มนอน มันจะออกวิ่งเหาะๆไปทางป่าช้าซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโลเมตรเศษ เมื่อตามไปถึงป่าช้าก็เห็นเจ้าเฮียนมันเอาเท้านาคตะกุยหลุมฝังศพเป็นการใหญ่พอขุดไปถึงศพมันก็จะกัดกินศพอย่างอร่อย ท่ามกลางความขนลุกขนพองของผู้เฝ้าดูพฤติการของมันเป็นอย่างยิ่ง การฝังศพของคนในชนบทเมื่อก่อนนั้นเขาทำกันอย่างง่ายๆคือถ้าเป็นศพผู้ใหญ่ก็ใช้เสื่อลำแพนห่อแล้วใช้เชือกมัดเป็นบ่วงๆแล้วก็ใช้ไม้ไผ่สอดเข้าไปก่อนจะหามก็จะใช้ผ้าคลุมทับไปอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นศพเด็กก็ยิ่งง่ายใหญ่ใช้ผ้าห่อเสร็จแล้วก็หิ้วหรืออุ้มไปเลย ผู้ใหญ่ของคนพื้นถิ่นนี้มักจะสอนต่อๆกันมาว่าอย่าปลูกไม้ไผ่นะเพราะเกรงว่าเมื่อไม้ไผ่โตพอหามได้แล้วคนปลูกก็จะตายมันเป็นความเชื่อถือของคนถิ่นนี้มาก่อน เรื่องของเจ้าเฮียนยังไม่หมดเพียงแค่นั้นยังมีเรื่องที่น่าสยดสยองยิ่งกว่านั้นด้วยว่ามีอยู่วันหนึ่งมีคนตายในหมู่บ้าน แล้วนำศพไปเผาที่ป่าช้า เผาบนกองฟอนแบบเปิดเผยพอไฟเริ่มติดดีแล้วผู้คนก็กลับเข้าบ้านกันหมด คืนนั้นเจ้าเฮียนออกทำงานตามเคยคณะผู้สะกดรอยก็ตามไปดูอยู่ห่าง ในที่สุดก็เห็นเจ้าเฮียนแสดงวีรกรรมครั้งสำคัญของมัน ขณะที่ไฟกำลังไหม้ศพเกรียมๆอยู่นั้นเจ้าเฮียนก็กระโดดพุ่งเข้าไปบนกองฟอนใช้ปากงับกัดศพที่ยื่นออกมานอกกองไฟอย่างคล่องแคล่ว เห็นเนื้อขนก้อนใหญ่ติดมาที่ปากของมันและนำลงมากัดกินอย่างอร็ดอร่อย เมื่อเห็นพฤติกรรมของมันเช่นนี้ทุกคนก็ถึงบางอ้อว่าทำไมขนของมันถึงได้เหี้ยนเตียนอย่างนี้ หลายคนสันนิษฐานว่ามันทำเช่นนี้มานานแล้วนั่นเอง เหตุการณ์ได้ล่วงเลยมานานพอสมควรผู้คนก็เล่าลือกันไปทั้งตำบลว่าเจ้าเฮียนเป็นสุนัขผี ชอบกินเนื้อคนตายเป็นอาหารแต่ไม่มีใครกล้าไปทำร้ายมันเพราะกลัวอำนาจลึกลับของเจ้าเฮียนนั่นเอง อยู่มาวันหนึ่งพรานใบเจ้านายของมันเกิดล้มป่วยลงด้วยโรคอหิวาท้องร่วงอย่างรุนแรงในที่สุดก็เสียชีวิต โรคภัยไข้เจ็บของคนบ้านนอกสมัยก่อนเช่นโรคไส้ติ่งอักเสบท้องร่วงอย่างรุนแรงปอดบวมเป็นไข้เลือดออก มีสิทธิ์ตายทางเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีหมอไม่มีโรงพยาบาลถึงมีก็อยู่ในตัวจังหวัดและไม่นิยมไปกัน การตายอย่างกระทันหันของพรานใบตามประเพณีจะต้องทำพิธีฝังให้เสร็จในวันนั้น จะนำไปเผาหรือให้อยู่ข้ามคืนไม่ได้ เพราะตามประเพณีแล้วจะทำให้ชาวบ้านอยู่อย่างไม่เป็นปกติสุข ก่อนพรานใบจะตายเพียง3 วันเจ้าเฮียนมีอาการเสื่องซึมผิดปกติตกกลางคืนจะเห่าหอนอย่างโหยหวนคล้ายกับว่ามันเห็นอะไรสักอย่าง บางครั้งมันก็จะวิ่งพุ่งเข้าไปหาเหมือนจะกัดแต่ครั้นมีคนเอาไฟฉายส่องดูก็ไม่ปรากฏว่ามีอะไรผิดปกติ พรานใบพูดเป็นลางว่าอีก 2-3 วันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ได้ หลังจากพิธีศพของพรานใบเสร็จลงแล้วในเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น ในขณะที่ดำลูกสาวคนโตของพรานใบตื่นขึ้นจะลงไปทำธุระที่ใต้ถุนบ้าน เธอก็ต้องหวีดร้องออกมาด้วยความตกใจว่าผีผีผี จากนั้นเธอก็สลบแน่นิ่งไป ทุกคนแตกตื่นมาดูก็เห็นกับตาว่าเจ้าเฮี้ยนนั่นเองคาบเอาหัวเจ้านายของมันมาทิ้งลืมตาโพลงอยู่ใต้ถุนบ้าน โออนิจจาพรานใบผู้น่าสงสาร